สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวของที่มันต้องมีติดบ้านเอาไว้ทุกบ้านนะฮะคือเครื่องนี้เลยครับผม Hoover Clean Slate Sport นะฮะ อันนี้คือเครื่องซักเบาะซักพรมกำจัดคราบบนเบาะบนพรมบนพื้นผ้าบนอะไรพวกนี้นะครับที่เฉพาะจุดปกตินะครับที่เราเห็นเครื่องซักพรมซักเบาะซักอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีขนาดใหญ่ราคาแพง 20,000 30,000 40,000 50,000นะครับแต่ตัวนี้ครับผมราคาไม่ถึงหมื่นนะครับราคาอยู่ที่ 7,900 บาทคือถูกมากสำหรับเครื่องซักเบาะซักพรมนะฮะแบรนด์ hoover เนี่ยหลายๆคนนะอาจจะยังไม่รู้จักนะครับแต่แบรนด์นี้ เป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องดูดฝุ่นเจ้าแรกในสหรัฐอเมริกา แล้วชื่อนี้แบรนด์นี้ทำมากว่า100 ปีแล้ว คนอะไรทำเครื่องดูดฝุ่น100 ปีนึกสภาพดิว่ามันจะชำนาญขนาดไหนคุณผู้ชายหลายๆคนนะฮะในรถเนี่ยเวลาเมียนั่งภรรยานั่งกินลูกชิ้นน้ำจิ้มหกหยดเลอะนู่นนี่นั่นมีลูกเด็กเล็กนะ
แล้วสามีมันไม่กินหรือไง
แม่งสวนแบ๊บเข้ามาเลยก็ป้อนไม่ดีอ่ะมันก็หยดอ่ะมันโดนเบาะแล้วเบาะเป็นผ้าเบาะผ้าเบาะอะไรพวกนี้เราทำไงเอาผ้าเช็ดเอาอะไรมันไม่ออกเว้ยแต่ถ้าเรามีเครื่องนี้มันอาจจะออกก็ได้ก็ไม่รู้วันนี้เลยลองสั่งมาแล้วก็เลยมารีวิวให้ดูด้วยเห็นว่าราคามันไม่แพงมาก 7,900 เองนะครับนี่อันดับแรกเขามีหัวมาให้หัวดูดพร้อมหัวขัดนะฮะมาออกมาตัวเครื่องนี่นะฮะคือตัวเครื่องน้ำหนักเบาไม่หนักมากนะฮะแต่ก็ไม่ควรจะไปยกเล่นอ่ะแต่ก็โอเคแล้วก็จะมีหัวมาให้อีกหัวหนึ่งเป็นหัวที่เอาไว้ตามซอกตามหลืบตามอะไรพวกนี้นะฮะขัดฝั่งนี้ดูดฝั่งนี้ ผมเคยเห็นในคลิปอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบกันให้หมดเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแล้วตัวเครื่องตรงนี้นะครับไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับใช้การเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับแล้วก็ถึงจะเปิดใช้งานทำงานได้นะครับมีคู่มือการใช้งานมาให้เป็นภาษาไทยไม่เป็นภาษาต่างประเทศ เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะแต่ เขาเป็นภาพอะให้มันเห็นแบบชัดเจนนะครับว่าอันดับแรกเบอร์แรกต้องทำอะไรเบอร์2ต้องทำอะไรเบอร์3ต้องทำอะไรนะฮะเบอร์1เขาบอกให้ดึงออกมา อันดับแรกดึงนี้ออกมาตัวนี้คือแท้งที่จะใส่น้ำนะครับใส่น้ำดีนะฮะใส่น้ำดีพร้อมกับน้ำยานะครับลงไปในแท้งนี้นะฮะพอเราใส่น้ำเสร็จใส่กลับเข้าไป แบบนี้ อ๋อแล้วก็ทำงานได้เลยอ๋อ แล้วส่วนฝั่งนี้เว้ยเปิดมานี่คือ ถังเก็บน้ำเสีย อันนี้เอาไว้ทิ้ง ใช่ไหมใช่ เฮ้ยแต่แม็กซ์มันอยู่ตรงนี้เองอะผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะดูดได้เยอะแค่ไหนนะครับเวลาหิ้วนะหิ้วแบบนี้นะครับอย่าไปดึงข้างๆจับข้างๆอย่างนี้หลุดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปครับอย่างนี้หิ้วตรงนี้โอเค และสายที่เขาให้มานะครับสายตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ยาวเลยนะมีตัวน้ำยาทำความสะอาดของเขามาด้วยนะครับพวกน้ำยาตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ของเขานะครับมันจะยืดอายุการใช้งานของตัวหัวต่างๆมันจะไม่ตันมันจะไม่เป็นตะกอนตะกันอะไรพวกนี้นะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะมีตัวแปรงมาให้อันนี้อีกอันหนึ่งแปรงตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้อันนี้ก็ครั้งแรกนะก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะนี่แบบนี้ เป็นแบบ ยางซิลิโคนนิ่มๆก็สามารถเลือกใช้งานได้นะครับตามที่เราต้องการเดี๋ยวเราจะทดสอบกับเก้าอี้ gaming ของเราก่อนนะครับที่ใช้ทุกวันตรงนี้เลยเขาจะมีถ้วยตวงมาให้ด้วยนะฮะแล้วตัวถังนะครับเขาจะบอกเลยนะว่าน้ำเท่านี้นะครับ small area นะใช้ตัวน้ำยาแค่ 0.5 ออนแต่ถ้าเป็น large area นะครับก็ต้องใช้ 1 ออนนะครับเดี๋ยวผมจะเติมแบบเต็มๆไปเลยใช้ 1 ออนจบ มีถุงใส่อุปกรณ์มาให้ด้วยเราสามารถที่จะห้อยเอาไว้ แบบนี้ห้อยกับขอบกางเกงใน ก็มันเห็นขอบกางเกงในพอดีห้อยอย่างนี้เผื่อแบบเวลาจะใช้หัวแปรงอันอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบออกมาได้สายนะครับบอกเลยว่ายาวมากยาว 1.3 เมตรยาวเหลือเฟืออันนี้นะครับโซฟา ตีซะเป็นโซฟาแล้วกัน มันคือเก้าอี้ที่เราใช้ทุกวันตัวนี้มันเป็นเบาะผ้ามันเป็นไงวะ กดปุ่มตรงนี้มันจะฉีดน้ำ โอ้โหนี่น้ำยาออกมาแล้ว คือ มันจะฉีดน้ำไปก่อนตัวนี้มันจะฉีดน้ำไป แล้วเราก็ดูด แล้วเสร็จแล้วนะ น้ำเสียมันจะมาอยู่ในนี้นะครับเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยดีว่ะ น้ำยาหอมด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะลองอีกหัวหนึ่งนะครับด้านในซอกในเนี้ยหัวเนี้ยมันเข้าไม่ถึงเดี๋ยวจะลองใช้อีกหัวหนึ่งนะครับหัวนี้เดี๋ยวลองใช้หัวนี้นะ อ๋อ หัวนี้นี่คือมันครอบไปตรงตัวที่ฉีดน้ำเข้าไปเลยนะครับลองฉีดดิ มันฉีดไกลมาก นี่ดู อ๋อ ตัวนี้มันจะขัด เสร็จ มันจะใช้ฝั่งอีกฝั่งดูด และแนะนำว่าหา ผ้าแห้งตามเช็ดอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ยังกระเบาะใหม่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูดโซฟานะครับที่มีคราบฝังแน่นแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้เป็นโซฟาเบดคือสีเทาแต่ข้างในตรงนี้นะครับที่เห็นนะเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะครับคือแบบ ยีและที่ผมชอบอย่างนะครับคือว่าที่เก็บสายเก็บอะไรของเขานะครับเก็บหัวเก็บอะไรพวกนี้มันอยู่ในตัวของเขาเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไปหาที่เก็บอะไรให้มันยุ่งยากแล้วก็วิธีการใช้งานวิธีการประกอบคือง่ายมาก พลังดูดของเขาเหลือเฟือมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบ อันนี้คือมันเป็นคราบที่ฝังมาแบบลึกอย่างยาวนานนะฮะยังออกเลยนะครับแล้วไอ้ตรงสิ่งสกปรกพวกนี้นะครับในสายพวกนี้นะฮะไม่ต้องกลัวเลยครับเราสามารถที่จะล้างได้นะครับด้วยตัวเขาเองนะครับไม่ต้องไปแยงไม่ต้องไปถอดอะไรครับเพียงแค่เราเปลี่ยนหัวนะครับใช้เป็นหัวล้างตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ แบบนี้ฮะแล้วเราก็เปิดเครื่อง เสร็จแล้วก็ฉีดน้ำเข้าไป โอ้ อ๋อ เนี่ย โอ้เฮ้ยดี แบบนี้ฮะ เพียงเท่านี้นะครับมันก็จะทำการล้างสายแบบว่าที่มันเลอะๆอะไรพวกนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเลยไม่ต้องไปถอดไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับส่วนตัวหัวพวกนี้มันสามารถถอดได้เราก็ถอดง่ายๆถอดเอาไปล้างถอดไปอะไรเงี้ยพวกนี้ง่ายมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสายใครที่สงสัยนะครับล้างแบบนี้ครับโอ้ หายหมดเลยนี่เข้าไปอยู่ในนี้แหละ โอ้ คือโคตรดีอ่ะ นี่ถือว่าโอเคมากเลยครับ Hoover Clean Slate นะครับ เป็นเครื่องขจัดคราบเฉพาะจุดแบบมีสายแล้วก็เป็นแบบพกพาด้วยนะครับ มีติดบ้านเอาไว้นะครับ อุ่นใจนะครับ เวลาเบาะเวลาอะไรมันเลอะอะไรแบบนี้นะ ไม่ต้องไปล้างไม่ต้องอะไรให้ยุ่งยาก เราสามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะครับ ก็หาวันที่แดดแรงๆดีๆ คืออันเนี้ยเฮ้ย เนี่ยพอเช็ดผ้าแห้งไปเมื่อกี้ ใส่น้ำไปเยอะมาก ใส่น้ำไปเยอะมากเลยนะ แล้วมันก็ชุ่มอ่ะ แต่กำลังดูดของเขาอ่ะค่อนข้างแรง มันจะดูดน้ำออกไปเกือบหมดเลยนะครับ แล้วเราเอาผ้าแห้งเนี่ย ซับอีกที จบเลยครับ การทำความสะอาดเบาะของเรา แต่ถ้าเกิดใครอยากได้น้ำยาแรงๆนะ ไม่ต้องมาใส่แท้งฉีดข้างนอก ฉีดข้างนอกแล้วก็ใช้ตัวนี้ดูดเข้าไป หัวมันจะได้ไม่ตัน โอเค ใครอยากได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านใต้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลไปดูอะไรกันได้ มีของเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญ hoover เนี่ยแบรนด์นี้ใช้ทนใช้ดีจริงๆ คือตั้งแต่ปีที่แล้วที่รีวิวไปใช้ทุกวันครับ ยังไม่พังเลย <laughs> แล้วอารมณ์อะไรมีเปลี่ยนแบตเตอรี่เสียแบตเตอรี่อะไรมีซื้อเปลี่ยนได้หมดเลย โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ บ๊ายบาย